กกต.ก็ออกมาชี้แจงว่าการที่จะมีการไปตรวจหา นะครับไม่ใช่เรื่องง่าย นะหนึ่งแน่นอนครับว่ามันมี คิว อาร์ Code ที่ตรงกันกับเลขหัวกระดาษและเลขหัวกระดาษมันไปตรวจหาที่ต้นขั้วของเล่มได้และก็สามารถเช็คได้ว่าเป็นใคร เขาก็ให้เหตุผลว่าอันเนี้ยมันเป็นในส่วนของหลักวิธีการคิดได้อยู่เพียงแต่ว่าเมื่อกระดาษถูกฉีกออกไปแล้วเนี่ย มันจะถูกแยกกันออกไป นะฮะถูกแยกกันออกไปเลย แล้วการที่จะไปตรวจหา แผ่นนี้เป็นของใครเพราะเขาเอาไปเทรวมกันหมดในตอนท้ายอ่ะที่กกตจะเก็บไว้ส่วนกลางเอาบัตรไปเทรวมกันหมดอ่ะ การที่จะไปตรวจหาในกองเป็นล้านเป็นเป็นล้านใบเป็นแสนล้านใบอย่างเงี้ย มันมีความเป็นไปได้น้อยมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้ นะครับ ในทางปฏิบัติ แต่คราวนี้เราต้องฟังไว้สองอย่างสองประเด็นในในประเด็นนี้ผมไม่ชี้ขาดนะ ผมว่ามีเหตุผลพอที่จะคุยกัน คำว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่า ทำไม่ได้ แต่ประเด็นไม่ได้บอกว่า มันจะยากหรือง่ายไง ประเด็นของความผิดในกฎหมายคือทำได้หรือไม่ได้ เออ แม้ว่ามันจะเป็นโอกาส ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับพี่แอมไฟนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ไง อันนี้แหละครับ มันก็เลยมีสองมุมว่าโอกาสเป็นไปได้มีไหมมี แต่ถ้าทำแล้วจะจะทำแบบนั้นได้ไหมกูว่าไม่ได้ ไม่งั้นก็ให้เนี่ยนะฮะคนที่ตรวจสอบเนี่ย นะครับมึงเอาเลย มึงทำเลย มึงลองไปหาต้นขั้ว ของใบนี้ในกองนั้น อ่ามึงไปหาที่ต้นขั้วในใบนี้อยู่แสนกว่าใบมึงไปลื้อหาเลย มึงไปนั่งยิงบาร์โค้ดเลยทีละอันทีละอันทีละอันจนกว่ามันจะ match กันเนี่ยเอาเลย ซึ่งความเป็นจริงมันยากอ่าอันนี้ในมุมกกตความเป็นจริงมันยาก และการที่ อ่าจะมีใครสักคนหนึ่งไปค้นหาในกองนั้น เพื่อ พิสูจน์ว่าอันนี้ของใครเนี่ย โอ้โหยากมากแล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน และต้องไปนั่งยิงอย่างเงี้ยเป็นแสนแสนใบเป็นล้านล้านใบอ่ะมึงหาไปเถอะเอา อันนี้คือในมุมของคำว่า ความความจริงเนี่ยในทางปฏิบัติเออแทบจะเป็นไปไม่ได้ในการหาสิ่งนั้น เนาะนะฮะ ซึ่งคำถามว่า แล้วทำไมนักการเมืองที่เขาเขาที่เขามาตรวจสอบและกำลังอ้างอิงเรื่องกกตบาร์โค้ดเนี่ย ถึงกังวลเขากังวลว่าถ้าเกิดมีผู้มีอิทธิพลมีนักการเมืองคนไหนมาแล้วเอากุญแจไปเปิดเพื่อค้นหานู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นไปได้คือคำถามก็คือถ้ามีคนทำอย่างนั้นน่ะมึงก็ผิดกฎหมายละ มึงก็โดนจับแล้วแหละ ยังไม่ต้องไปค้นหาหรอกถ้ามีกรณีแบบนั้นมึงก็ผิดแล้ว กับอันที่สอง คำถามในความเป็นจริงก็คือว่า พรรคการเมืองเหล่านั้นเนี่ย มีพรรคไหนไม่รู้บ้างว่า หัวคะแนนเนี่ย ไปคุยกับใครไว้บ้าง ถ้าผมเป็นพรรคการเมืองมันง่ายมากกว่ากูไปนั่งหาบาร์โค้ดเนี่ยคือกูไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านที่เป็นฐานเสียงกูเป็นเป็นหัวคะแนนกูเนี่ยกูรู้หมดแล้ว กูก็ไม่ต้องไปนั่งลื้อหาบาร์โค้ดเลยมึง และกูถามหน่อยว่ามีใครไม่รู้บ้างว่าใครเลือกพรรคไหนไอ้ห่าอ่ะสมมติไอ้ส้มเนี่ยมึงรู้ไหมว่ามีใครเลือกมึงมึงก็รู้ มึงก็รู้ทุกคนแหละที่เลือกมึงมีใครไม่รู้บ้างเหรอ เออหรือ พรรคต่างๆพรรคภูมิใจไทยรู้ไหมว่าใครเลือกเขาเขาก็รู้ มีพรรคไหนไม่รู้มั่งว่ามีใครเลือกเขาเอา มึงก็รู้หมดมึงอย่ามาแบบว่าโลกสวยบอกว่าต้องเป็นความลับอ่ะในในความเป็นจริงทางกฎหมายต้องเป็นความลับเออ กูก็เห็นมึงไป มึงไปหาเสียง อ่ะสมมติไอ้พรรคส้มไปขึ้นเวทีไอ้พวกมานั่งฟังนี่คือมึงจะเลือกภูมิใจไทยเหรอ กูถามก่อนไอ้พวกที่มานั่งฟังมึงหาเสียงไงไอ้ส้มไอ้พวกนี้จะไปเลือกภูมิใจไทยเหรอ มึงก็รู้อยู่แล้วเขามาเลือกมึง อันนี้คือในความจริงนะฮะในความจริงแต่ในเรื่องของการปั่นป่วนครั้งนี้มันก็มีนัยยะแอบแฝงอยู่ทุกเรื่องกันแหละนะครับโดยการที่ส้มเนี่ยเขาเขาแพ้เลือกตั้งแพ้ขาด นะ แพ้ขาด <coughs> แล้ว มันก็เหมือนกับเขินเนี่ยมันเขินเขินไง เออเอาจ้างไปฟังเลยเอออะนะเขาก็เขินเขินก็เลย ทำแก้ต่างแก้หน้า เพื่อโยนความผิดว่าความผิดพลาดของเขาไม่ใช่ของเขาแต่ความผิดพลาดที่ไม่ได้คะแนนที่นั่งเยอะๆตามที่คุยไว้เป็นความผิดพลาดของระบบ เอาเอาง่ายๆถ้ากูสรุปคือตามเนี้ย เพราะเพราะพรรคนี้เขาก็ไม่เคยโทษตัวเองอะไรสักอย่างหรอกพี่ เขาไม่เคยโทษอะไรตัวไม่เคยโทษตัวเองอะไรแม้แต่เรื่องเดียวนะครับ เอาได้ย้อนกลับไปไอ้พรรคส้มกูถามมึงหน่อยว่ามึงออกมาประกาศเปล่าๆเลยว่าพรรคมึงเนี่ยมีการคัดกรองคัดเลือกสสที่จะลงในการสมัครเลือกตั้งเนี่ยอย่างเข้มงวดเข้มข้นที่สุด มึงบอกว่าพรรคมึงเข้มข้นที่สุดในประเทศล่ะ สุดท้ายเป็นไง เจอทั้งยาเสพติด ทั้งเว็บพนัน สารพัดเลย อันนี้ เข้มข้นแล้วเหรอ <laughs> ผมว่ามึงกลับไปตรวจมาตรฐาน ของพรรคมึงก่อนเถอะ นะ เพราะพรรคมึงไม่ได้มีคนทั่วประเทศ ที่จะต้องรับผิดชอบเหมือนกกตผมไม่ได้เข้าข้างกกตนะแต่ผมพูดถึงความจริง กกตรับผิดชอบการเลือกตั้งทั่วประเทศ ไม่รู้กี่ล้านคนในขณะที่พรรคมึงเนี่ย ดูแลสส ไม่กี่เขตเอง มึงยังตรวจสอบไม่แบบว่าไม่รอบคอบเลยเวน เสือกจะไปตรวจสอบระบบที่ใหญ่กว่านี้ กูฟังไม่ขึ้น คราวนี้นอกจากจะตรวจสอบตัวเองไม่ไม่เคลียร์แล้วจะไปโทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ไม่พอตอนนี้กำลังถูกตรวจสอบกลับไปอีกนะฮะพรรคส้มก็คือว่า พรรคส้มมีกรณีของการรับสมัครสมาชิกพรรค นะฮะรับสมัครสมาชิกพรรค สมาชิกพรรคทั่วไปเวลาไปสมัครสมาชิกเขาก็จะขอเลขบัตรประชาชนถูกไหมฮะ เออนะใครเลขบัตรประชาชนอะไรก็ไปกรอกแค่นั้น การที่จะเอาเลขบัตรประชาชนไปอ้างอิงทำธุรกรรมอื่นๆนั้นทำได้ไหมทำไม่ได้ เพราะบัตรประชาชนเวลาพี่ไปทำธุรกรรมมันจะต้องมีเลขบัตรประชาชนแล้วก็ไอ้เลขที่มันเป็นอยู่หลังบัตรเราอะ เนอะไหมฮะ เลขที่อยู่หลังบัตรเรามันเปรียบเสมือนรหัสของเราในการยืนยันว่าเป็นเราจริงๆเลขบัตรประชาชนเนี่ย ที่ต่างขึ้นมาได้ แต่เลขบัตรประชาชนจะต้องแมทช์กับเลขที่อยู่ด้านหลังบัตรประชาชนเรามันถึงจะยืนยันว่าอันเนี้ยคือตัวจริง เขาถึงจะเชื่อว่าเป็นคุณจริง พรรคอื่นๆเขาก็เอาแต่เลขบัตรประชาชนไอ้พรรคส้มเสือกเอา ให้กรอกทั้งเลขบัตรประชาชนและเลขหลังบัตรชิบหายแล้วสิ คราวนี้แหละมึงเอ๋ยซวยและใครให้ไปอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้คนที่แม่งรู้ทั้งเลขบัตรประชาชนและเลขหลังบัตรเนี่ยแม่งสามารถเอาไปทำธุรกรรมอย่างอื่นได้หมดเลย สามารถที่จะไปใส่อะไรก็ได้ เหมือนคนที่สมัครเป็นสมาชิกแล้วมึงถูกจับเป็นตัวประกันไปแล้ว พี่เข้าใจไหมคือมันเหมือนเรามันยึดบัตรประชาชนเราไปอ่ะแล้วมันมีรหัสเราด้วยในการไปทำอะไรก็ได้ ที่เป็นเลขหลังบัตร เท่ากับว่าคนไหนกรอกไปแล้วมึงคือตัวประกันมันแล้ว เหมือนมันเนี่ยคุมมึงแล้วว่าเฮ้ย ถ้ามึงไม่เลือกกูมึงไม่ดันเรื่องนี้มึงไม่ช่วยเรื่องนี้แล้วมึงไม่ทำตามนี้ กูจะเอามึงไปใส่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องร้ายแรงนะมึง เข้าใจไหมพี่ แม่งสามารถเอาบัตรเราตรงนี้ไปทำธุรกรรมอื่นๆ ที่อาจจะผิดกฎหมายก็ได้ เฮียแล้ว แล้วทำไมปล่อยให้ทำแบบนี้ได้ ไอ้เนี่ย หนักกว่าบาร์โค้ดอีกเพราะบาร์โค้ดมึงต้องไปเทียบกันเป็นแสนเป็นล้านใบกว่าจะเจอหนึ่งใบ แต่อันนี้แม่งใช้ทำได้ทันที direct เลย อันนี้คือมึงไปทำได้ทันทีเลย มึงจะไปข่มขู่มึงจะใช้ไปทำธุรกรรมการเงินใดๆมึงจะไปแอบอ้างเรื่องอะไรมึงสามารถทำได้หมดเลยเพราะมึงรู้ทั้งเลขบัตรประชาชนและเลขหลังบัตรของเขาอ่ะ อันนี้แม่งโคตรน่ากลัวอันนี้คือผมว่านะกฎหมายต้องดูเลยนะฮะ กฎหมายต้องดูเลย เพราะมันอันตรายมาก เดี๋ยวเรื่องนี้นะครับคืนนี้ผมจะคุยต่อทุ่มครึ่ง นะฮะเพราะว่า เจ็บคอ นะครับสิ่งใช่พี่ พี่รู้ไหมว่าบัตรประชาชนกับเลขหลังบัตรเราเนี่ยมันคือ ไอ ดี ความลับเราเนี่ย นี่คือความลับที่แท้จริงที่ไม่ควรให้ใครรู้เลย ไม่ควรให้ใครรู้ แต่ไอ้พรรคนี้แม่งเอาทุกคนที่เป็นสมาชิกสมัคร ต้องกรอกสองอย่างนี้ โห อันนี้หนักกว่า call center นะมึง อันนี้หนักมากหนักกว่า call center หนักกว่าคดีอ่าหนักกว่าเรื่องกกตที่ทำบาร์โค้ดอีก ไอ้นี่แม่งมีเจตนาอะไรมึงต้องการอะไร และมีเจตนาแบบไหนถึงทำแบบนี้แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาเอารหัสของทุกคนไปเป็นของมึง นะครับ เรื่องนี้เดี๋ยวคุยกันคืนนี้ อ่ะนะครับอันนี้ก็ โอ้น่ากลัวมาก แล้วเรื่องนี้จะไม่จบแค่นี้หรอกพี่ผมเชื่อว่าไอ้พรรคส้มตอนนี้นะ วิกฤตถึงขั้นจะล้มละลายได้ด้วยเพราะแต่ละเรื่องเริ่มผุดผุดผุดขึ้นมา เพราะว่าพอมันไม่ชนะเลือกตั้งขอบคุณพี่พินเลดี้ฮะ พอมันไม่ชนะเลือกตั้ง และต้องเป็นฝ่ายค้านอีก และเป็นฝ่ายค้านที่คะแนนแม่งปริมปริมอาจจะไม่ถึงร้อยถ้าเกิดว่าคดีในส่วนของหนึ่งหนึ่งสอง สี่สิบสี่สส และหายไปอีกสิบเอ็ดเสียงอะ แม่งจะเจออีกและมีอีกหลายคดี นะครับมีหลายคดี แคนดิเดตนายกที่เป็นเท้ง เท้งก็อยู่หนึ่งใน list ของ กรรมการบริหารพรรคนะครับ ก็อยู่ใน list นี้ด้วยดังนั้นเท้งก็จะต้องพ้นจากทุกๆตำแหน่งด้วย นะครับคดีนี้ผูกพันทุกองค์กรด้วยนะ จะต้องมีการหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ ไอ้พวกที่มีอยู่ที่เป็นหัวหัวก็ต้องถูกพักในการยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไปเลยอาจจะตลอดชีวิต <coughs> นะครับ พรรคนี้จะละส่ำละสายมาก สุดท้ายมันจะเกิดกรณีของการหนีตายเอาตัวรอดและอาจจะไปทำแบบว่า ผมไม่ได้เกี่ยวข้อง เข้าใจไหมเพราะแม่งมีความลับที่ยังไม่รู้อีกเยอะในพรรค เดี๋ยวจะมีพวกนี้แตกรังออกมาเราจะเห็นอย่างแก้วตาเงี้ยออกมาแล้ว แก้วตาออกมาก็เริ่มแฉแล้ว เดี๋ยวจะมีอีกหลายคนที่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจและจะเริ่มออกว่าผมไม่เกี่ยวข้องในเรื่องที่มันเป็นแบบนี้แต่ผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ นี่คือการล่มสลายฮะ อืมนะครับตามนี้เลย อืมอืม นะครับ อ่ะ <coughs> แต่ผมผมก็ดีนะผมก็ดีใจในการที่ กระบวนการในการปลุกปั่นและบ่อนทำลายแนวคิดที่ผิด นะฮะของเยาวชนเราเนี่ยจะได้หยุดไป แต่ช่วง สองสาม วันมาเนี้ยไม่ค่อยเห็นข่าว ไอ โอ ที่ออกมารบกวนพวกเรานะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นนะพี่จะเห็นนะเวลาเป็นลงเป็นไลฟ์อะไรต่างๆ ไอ ไอ โอ พรรคส้มไม่ค่อยออกมาเพราะอะไรแอร์เสีย แอร์เสียไปนั่งทำงานไม่ได้แอร์เสีย <laughs> เราก็เลยปลอดภัย <laughs> อ่ะนะฮะ อันนี้ว่ากันด้วยเหตุและผลนะครับผมก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรพรรคนี้หรอก เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันไม่โอเคมันไม่ได้ดีกับประเทศชาติและบ้านเมืองเหมือนที่มึงพูด แต่มึงมาปลุกปั่นสร้างความแตกแยก แล้วก็ต้องการบ่อนทำลายหลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งเรื่องแบบนี้มันไม่มีใครที่จะโอเคหรอก สำหรับคนที่รักประเทศชาติ คนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาไม่โอเคกับการกระทำของส้มแน่นอน มึงอย่าไปว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับมึงเนี่ยเป็นคนที่ล้าหลังล้าสมัย ไม่ใช่เลยคนละประเด็น เขาไม่เห็นด้วยกับมึงเพราะสิ่งที่มึงทำมันไม่ถูกต้อง และมันไม่ได้ดีกับส่วนรวมและประเทศชาติ เขาก็เลยไม่เอามึง เขาก็เลยไปกากบาทเอาพรรคอื่น มึงก็เลยได้แค่นิดเดียว